โอทะเล set up
ว้าว
เอาโอทะเล set up
ว้าว
สามสี่เอาโอทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดใสงามเห็นปูข้ามันข้ามันดูสิดูหมูป่า กุ้งหอยนานาว่ายไปมาในทะเล เอาเมื่อเราเดินเที่ยวไป ชมหาดทรายทะเล เราแสนฮาเฮ เที่ยวทะเลสุขใจ เอาเมื่อตะวันตกดินตะวันตกดินตะวันตกดินเราเห็นเครื่องบินผ่านไป เราหอนทันใด เอาคารุหอนทันใด 5 6 7 8เอาสุขใจจริงๆ สุขใจจริงๆ